สาธารณรัฐประชาชนจีน ได้เรื่องบ้างไหม ยังเลยครับ ค้นจากประวัติที่คุณคลายให้มาไม่พบประวัติของผู้หญิงที่ชื่ออิงฟ้าเลยครับ ที่อยู่ชื่อและนามสกุลก็ไม่ปรากฏในทะเบียนราษฎรเลยครับ ผมถอนหายใจอีกครั้งเมื่อเรียกนักสืบมาถามความคืบหน้าการตามหาเพื่อนสนิทที่มีเพียงคนเดียว2 ปีกว่าแล้วที่ผมไม่ได้รับข่าวและการติดต่อจากเพื่อนคนนี้อีกเลย เพราะอะไรวะอิงทำไมถึงหายไปจนทำให้ใจหายแบบนี้ ตามหาต่อไป ตราบใดที่ยังไม่มีหลักฐานการเสียชีวิต ผมเชื่อว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ นักสืบเอกชนหลายตอนหลายบริษัทที่ผมว่าจ้างทำงานไม่ได้เรื่องเลยสักบริษัท จนเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ผู้ใหญ่คนหนึ่งแนะนำบริษัทนี้มา ผ่านไป2 อาทิตย์ก็ยังไร้วี่แวว เป็นไปได้ไหมครับว่าเธอจะเปลี่ยนชื่อ ผมชะงักแล้วหันไปมองนักสืบ ผมลืมคิดเรื่องนี้ไปเลย เพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่อิงจะเปลี่ยนชื่อ อิงจะเปลี่ยนชื่อเพื่ออะไร หนีคุณไงครับ หนีผม ผมชี้ตัวเองอย่างงงๆ เป็นไปไม่ได้หรอก เราสองคนไม่ได้ทะเลาะกันสักหน่อย ก่อนบินอิงก็มาส่งผมที่สนามบิน ช่วงต้นปีแรกเราก็ยังคุยกันปกติ แล้วหลังจากนั้นผมก็ติดต่ออิงไม่ได้อีกเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร เป็นไปได้ครับ ทุกอย่างในตอนนี้เป็นไปได้หมดทุกอย่าง ผมเริ่มคิดตาม อิงหนีผมทำไม มีเหตุผลอะไรต้องทำถึงขนาดนั้น เปลี่ยนชื่อแม้กระทั่งนามสกุลด้วยเหรอ มีอะไรไม่พอใจก็ควรบอกผมสิ ไม่ใช่หายไปเฉยๆแบบนี้ คิดจะไม่บอกกันเลยหรือไง ผมก็เพื่อนสนิทนะ ให้เกียรติผมบ้างสิ ผมขอเวลาอีกสักพัก ผมหันไปมองนักสืบแล้วพยักหน้า รอมาเกือบ2 ปีแล้วทำไมจะรออีกไม่ได้ ถ้าเก่งมากนะทำให้นักสืบเอกชนหลายบริษัทตามหาไม่เจอ ได้สิ อีก2 เดือนผมต้องบินไปทำงานที่ไทย โปรเจกต์ใหญ่ด้วยอาจต้องอยู่หลายเดือน เร็วๆนี้อาจจะได้รับข่าวดีครับ ยังไงก็ได้ขอให้ได้รู้ว่าเธอยังอยู่ ป่านนี้เธอจะเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม หรือว่ามีครอบครัวแล้ว มีเจ้าตัวเล็กวิ่งรอบตัว คิดเยอะไปหมด เรื่องความสัมพันธ์ในคืนนั้นผมเองก็ยังโทษตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้ คิดว่าความเป็นเพื่อนมันจะแตกหัก จะไม่เลย อิงให้อภัยผมและยังมองผมเป็นเพื่อนเหมือนเดิม รู้สึกผิดมากแล้วรู้ไหม อยากขอโทษอีกครั้ง อยากรับผิดชอบมากกว่าพูดคนว่าขอโทษด้วยซ้ำ แต่ทำไงได้ สุดท้ายเราก็แยกเพื่อนกัน 3 ปีที่มาทำงานที่จีนเป็นช่วงพีคของผมมาก กอบโกยเงินได้มากพอจนอยากวางมือจากคนเป็นซุปตาไปเป็นคนธรรมดาที่บ้านเกิด ผมเบื่อ มันเกินฝันของตัวเองมาก อยากกลับไปทำธุรกิจเล็กๆที่ไทย อยากใช้ชีวิตธรรมดามากกว่าเป็นคนดัง ไปไหนมาไงก็ลำบากแบบนี้ น่าเบื่อมากกว่าที่คิด คลาย เฮ้ทำไมถึง cancel งานซีรีส์รู้ไหมว่าเรื่องนั้นได้ประกบกับหนูหลินเชียวนะ ผู้จัดจอมจุนเดินเข้ามาพร้อมกับอาการหัวเสีย คงรู้เรื่องจากพี่แคทผู้จัดการส่วนตัวของผมแล้ว ผมมีผู้จัดการสองคน คนแรกคือพี่คัทเป็นคนไทย ส่วนคนที่ยืนอยู่ตรงหน้าพร้อมกับกำท่าหางจะกินหัวบุอยู่เนี่ย เป็นคนจีน ผมมีสิทธิ์ เฮ้อมีสิทธิ์ อย่าลืมสิว่าดังได้เพราะใครป้อนงานให้ ผมไม่ลืมใครทั้งนั้น อย่าลืมว่าผมก็มีสิทธิ์เลือกรับงาน โปรเจกต์ที่ไทยกับซีรีส์ที่พี่ว่าเนี่ย งานไหนที่ค่าตัวสูงกว่ากัน เลิกหวังกระแสคู่จิ้นบ้าๆได้แล้ว คู่จิ้นอะไร พี่แคทบอกผมหมดแล้วอ้อสัญญาให้กำลังจะหมดผมไม่ต่อหรอกนะ อะไรของเธอเนี่ยคาย แล้วนี่จะไปไหน เดี๋ยวก่อน เบื่อจะตายอยู่แล้ว ไม่คิดเลยว่ามันจะวุ่นวายขนาดนี้ อดทนอีกหน่อย สัญญาใกล้หมดแล้ว อยากกลับไทยก็แย่ เสร็จโปรเจกต์ที่ไทยเมื่อไหร่ก็พอดีแหละ ผมจะทิ้งชื่อเสียงแล้วก็มาใช้เงินที่หามาได้ ท่ามกลางธรรมชาติและความเรียบง่ายที่ผมซุ่มเตรียมพร้อมมาไว้